สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับแนะนำการใส่เสียงใน PowerPoint นะครับเสียงในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นเสียงเพลงนะครับเพลงบรรเลง ในขณะที่เรานำเสนอ งาน PowerPoint แต่ละสไลด์นะครับ ซึ่ง background ตรงนี้นะครับ background เพลงตรงนี้จะเล่นต่อเนื่องตั้งแต่ สไลด์ทุกสไลด์นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีวิธีการอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับ เราต้องเตรียม1เตรียมเพลงบรรเลงหรือว่า เพลงที่เราต้องการจะให้เป็นเพลง background นะครับ เตรียมไว้พร้อมแล้วก็สไลด์ที่เราต้องการจะนำเสนอนะครับ ทีนี้ผมมีสไลด์ตัวอย่างนะครับซึ่งทำมา ประมาณ6สไลด์นะครับนะ6สไลด์แล้วก็ จะใส่ background เพลงในการนำเสนอสไลด์แต่ละสไลด์นะครับ วิธีการ เอาเพลงมาใส่นะครับ ให้เล่นต่อเนื่องเนี่ยขั้นตอนแรกก็คือเราไปกดที่เมนูแทรกบน PowerPoint นะครับ คลิกแทรกนะครับ เมื่อคลิกแทรกเสร็จตัวนี้ให้ไปหา สัญลักษณ์ดอกลำโพงอยู่ขวามือตรงนี้นะครับแล้วก็คลิก เมื่อคลิกจะขึ้นลักษณะ2หัวข้อก็คือ เสียงบน PC ชั้นหรือว่าบันทึก นะครับเสียงบน PC หมายถึงว่าก็คือเสียงเพลงที่เรา เตรียมพร้อมที่จะนำมาใส่เป็น background กับ2ก็คือบันทึกเสียง การบันทึกเสียงนี่คือบันทึกสดนะบันทึกสดๆในการนำเสนอ PowerPoint นะครับ นี่ผมเลือกเพื่อที่ไปเอาเพลงที่ จะ มาทำเป็น background เสียงนะครับ ก็ได้เตรียมมาเรียบร้อยนะครับ เมื่อได้แล้วก็เลือกนะครับแล้วก็กดแทรกเข้าไป มันก็จะเกิดเป็นสัญลักษณ์นี้ขึ้นมานะครับนะเป็นสัญลักษณ์ดอกลำโพงแล้วก็ ตัว play ตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาในการเล่นแล้วก็ volume ตรงนี้นะครับ ลดเบาดังแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับนะ แล้วทีนี้มาดูหัวข้อตรงนี้ในขณะที่เราเลือก นะจุดนี้หมายถึงว่าเรากำลังทำการเลือกถ้าเราไม่เลือกนะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาตั้งค่าก่อนนะครับมาตั้งค่า background ตรงนี้เพื่อให้มันเล่นต่อเนื่องนะครับทำอย่างไรครับคลิกตรงนี้ เสร็จแล้วก็มาดูด้านบนนะครับที่ตรงนี้นะครับนะในเมนูตรงนี้นะครับ เป็นเมนูที่เกี่ยวกับ การตั้งค่า background ของเรานะครับว่าเล่นอย่างไรนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ หัวข้อตรงนี้ถอนต้น ตามลำดับการคลิกหมายถึงว่า มันมี2อย่างก็คือ ตามคลิกตามลำดับการคลิก หมายถึงว่าแต่ละสไลด์นะครับมันกดสไลด์มันก็ดังเริ่มดังใหม่พอเปลี่ยนสไลด์มันก็เริ่มดังใหม่ ลักษณะอย่างนี้นะครับกับ2ก็คืออัตโนมัติ ถ้าคลิกอัตโนมัติ นะครับ เวลาเรานำเสนอ PowerPoint เพลงก็จะดังเองโดยอัตโนมัตินะไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ หรือถ้าเราไปเลือกเมื่อคลิกหมายถึงว่าเมื่อเรานำเสนอ แล้วนะครับนะเมื่อนำเสนอ PowerPoint แล้ว นะเพลงมันก็ยังไม่ดังนะครับจนกว่าเราใช้เมาส์คลิกในสไลด์นั้นก่อนนะครับ เพลงจะดังเพราะนั้น ไอ้ตรงนี้ ผมเลือกเป็นอัตโนมัตินะครับ เพื่อต้องการให้เพลงมันเล่น ทันทีเลยพอเริ่มนำเสนอนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับนะ เล่นสไลด์ทั้งหมด หมายถึงว่าให้เพลง sound ตรงนี้นะ เพลง background ตรงนี้ให้เล่นต่อเนื่องทั้งทุกสไลด์เลยนะครับนะก็เลือกตรงนี้ นะครับหรือว่า วนรอบจนกว่าจะสั่งให้หยุด กี่สไลด์ก็แล้วแต่นะครับ มันก็เล่นวนไปวนมาจนกว่าเราจะสั่งให้หยุด นะครับถ้าเลือกตรงนี้ ต่อไปหัวข้อนี้ซ่อน ระหว่างการนำเสนอก็ว่าซ่อนระหว่างนำเสนอก็คือตรงนี้นะครับนะไอคอนตรงนี้ถ้าเราคลิกหัวข้อตรงนี้ นะครับ เวลาเรานำเสนอ PowerPoint ไอคอนตรงนี้มันก็จะไม่ปรากฏให้เห็นนะครับแต่ถ้าเราไม่กด และนำเสนอ PowerPoint เนี่ยนะครับมันก็จะเห็นเป็นดอกลำโพงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องการที่จะซ่อนไว้นะครับนะ ไอ้ส่วนกรอกลับหลังจากเล่นแล้ว นะครับกรอกลับหลังจากเล่นแล้วเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับนะ หรือไม่ก็ใครอยากจะ ทดสอบรูปแบบไหนก็ ลองไป ศึกษาดูนะครับว่าออกมาอย่างไรทีนี้เมื่อเลือกตามที่ต้องการแล้วนะครับ นี้ลองกดนำเสนอดู นะครับ ลองกดนำเสนอ การนำเสนอตรงนี้ก็ผมใช้วิธีการ กด F5 บนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ F5 นะครับ นะครับเมื่อกดนำเสนอ นะครับโดยที่ไม่ต้องไปใช้เมาส์คลิกอะไรนะครับเพลงว่ามันก็จะดัง เองโดยอัตโนมัตินะครับนะ ทีนี้เราก็นำเสนอ PowerPoint ไปนะในแต่สไลด์ นะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับนะคลิกไป นะครับมันก็แล้วแต่สไลด์ไหนแล้วก็เลื่อนได้นะครับนะ เราจะเปลี่ยนเป็นสไลด์ไหนสไลด์กลับไป เริ่มต้นก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่สิ้นสุดสไลด์ สิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับจบสไลด์สุดท้าย มันเพลงก็มันก็จะหยุดทันทีนะครับ นี่คือลักษณะของการใส่ เสียงนะครับนะใส่เสียงหรือว่าใส่ background บน PowerPoint สำหรับการนำเสนอเพื่อให้การนำเสนอตรงนั้นน่ะ น่าฟังนะครับนะ น่าฟัง นะครับน่าดูแล้วก็น่าฟัง เพราะมีเพลง เป็น background พื้นหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะครับที่ สำหรับ ต้องการหาวิธีการใส่เสียงอย่างไรนะครับให้เพลงเล่นต่อเนื่องนะครับ ก็คลิปนี้มีคำตอบให้ครับขอบคุณครับ